เป็นMemmoth hostel นะทุกคนเห็นข้างหน้าแบบนี้ข้างในนะโอ้โหอลังการมากไปดูนี่เป็นครั้งแรกด้วยซ้ำนะที่แบบพักด้วยบรรยากาศแบบนี้นี่ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะทุกคน ไปดูกันไปดูกัน นี่จ้า เป็นแบบนี้ นี่มีจักรยานบริการด้วยทุกคน สูบลมไหมเหรอจ๊ะ มีลมไหมคะลูก ที่ทางขึ้นจะเป็นแบบนี้นะคะชั้นบน ก็จะขึ้นไปเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายก่อน นะครับ เพราะเราพักข้างล่าง ข้างบนก็จะมีเป็น วิว นี่จ้ะ ว้าวสวยงามมากทุกคน ดูสินี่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  โอ้โหห้อง อลังการมากทุกคนนี่มีอันนี้เดินได้ใช่ไหม อันนี้หวาดเสียวหน่อยนะทุกคน แต่ปลอดภัยนะจ๊ะนี่ทุกคนเราสามารถที่จะเปิดประตูไปด้านนอกนี่จะเป็นห้องห้อง นะคะ ห้องเป็นแบบนี้ เราเปิดเข้าไป ใช้ระบบคีย์การ์ดลงทางนี้ก็ได้ทุกคน นะมานั่ง ทุกคนดูสิ นี่ข้างล่างที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะ ออกแบบได้ดีมากเลย อันนี้มีห้องประชุมด้วยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นห้องประชุม สามารถมาดูทีวีได้ เลิศนะทุกคนดูสิ ชั้นบนนะครับทุกคนชั้นล่าง มาครับ เลิศมากทุกคนครับ ปกติเราจะพักโรงแรมแบบสไตล์แบบโรงแรม นะครับใช้คีย์การ์ดหมดเลยทุกคน ก็จะดึงออกมาตรงนี้ นะครับ นี่คือห้องพักจะเป็นแบบนี้ นะ นี่ลูกอะไรอ่ะทุกคน นะคะ งดงามข้างบน นี่เดินจะเสียวๆหน่อยไม่ใช่มันหลุดลงไปเนาะ เนี่ยเหยียบเบาๆนะครับทุกคน ต้นไม้ที่จะเป็นบรรยากาศ ชั้นสอง นะ ต้นไม้ มีห้องโอ้ที่ทั้งที่นั่งเล่น นี่คือ Memmoth hostel มีจิ้งเหลนออกมาเมื่อกี้ นะฮะแต่อันนี้อาจจะเสี่ยวนิดนึงนะเหยียบถ้าเกิดมันโอ้รับน้ำหนักไม่ไหวนี่เสี่ยวเหมือนกันนะทุกคน อันนี้นะครับเนี่ย เสียวไหม นะครับเราก็ลงไปข้างล่างนะครับ ปื้อปื้อปื้อ นี่ครับชั้นล่างก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะฮะอยู่ตรง800 เมตรห่างจากสถานีรถไฟลำปางนะทุกคน นะครับ เลิศมากข้างบน เดี๋ยวจะไปกินข้าวซอยอิสลามก่อนตรงสะพานรัษฎา นะครับ นี่จ้ามีจักรยานให้ด้วยทุกคน จักรยานฟรีนะจ๊ะปั่นไม่ต้องเสียค่ารถไปไหนตอนไหนก็ปั่นชมเมืองไปทุกคน เดี๋ยวจะไปดูห้องที่เรานอน ชั้นบนนี้เราไม่ได้เข้าไปใช่ไหมแต่พี่ จะมีบางห้องเนี่ยมี2ห้องเป็น bunk bed เป็นสไตล์โฮสเทลแบบเมืองนอก ตรงนี้นะจ๊ะทุกคน จ้า นะครับ อันนี้เปิดแอร์ตลอดเลยเหรอไม่ปิดก่อนเหรอ ปิดได้ใช่ไหม อ๋อยังเพราะพี่ต้องออกไปจะได้ประหยัดไฟ ได้จ้ะจ้ะขอบคุณครับ ช่วยกันประหยัดไฟเพราะเราไม่อยู่ ตลอด นะคะ นะจะรถจักรยาน นะครับทุกคนเลิศมากเลยเห็นไหมมี2ชั้นคือออกแบบดีมาก เป็นโฮสเทลที่ออกแบบดีมากอันนี้มีต้นไม้อันนี้เป็น เล็บครุฑถ้วย งามเชียวเล็บครุฑถ้วยอันนี้บอนพันธุ์อะไรก็ไม่รู้สูงสวยนะฮะ นะสวยงามนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะทุกคน ต้นไม้สวยมาก มีน้ำนมน้ำส้มนะจ๊ะทุกคน นะฮะ เลิศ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  ทุกคนโอเคต่อคลิปหน้านะครับ EP 3นะครับอันนี้ EP 2นะ Memmoth hostel ทุกคน เลิศอ่ะนี่ด้านในนะด้านนอกก็จะเป็นนั่งโล่งๆนะฮะห้องแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนสำหรับห้องนอนนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากแชร์ฝากเม้นต์มาได้นะครับ